ค่ะคุณพวกหมวดไลฟ์สไตล์อะค่ะแฟชั่นเสื้อผ้ากระเป๋าเครื่องสำอาง
พัง แม่บอกแล้วว่าพัง
ค่าไฟเท่าเดิม 10 บาท 72 สตางค์ต่อหน่วย
เพื่อลดภาระค่าไฟ ก็มันเท่าเดิมจะลดภาระได้ยังไง
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
เพื่อประคองภาระค่าครองชีพของประชาชน ถึงจะถูกต้องนะ
ส่วน ค่ะส่วนคนที่ได้รับการดูแลคือกลุ่มเปราะบางอะค่ะใช้ไฟไม่เกิน300หน่วยกับ500หน่วยก็ยังดูแลต่อนะคะ
ท่านผู้ชม ผมแจ้งเมื่อวานนี้ได้ทราบจากท่านผู้ว่าการแบงก์ชาติ เศรษฐพุฒิ สุทธิวานิชตกลง ในกรณีที่จะไปฝากเงินผ่านเครื่อง ATM
ค่ะ
ที่หน้า ธนาคารตั้งแต่15 พฤศจิกาเป็นต้นไปหรือตามจุดต่างๆที่ก่อนหน้า มีประกาศออกมาจากแบงก์พาณิชย์ว่า ต่างๆเนี่ยนะว่าจะต้องยืนยันตัวตนด้วยบัตร ATM บัตรเครดิตหรือบัตรเดบิต ตกลงปปงเลื่อนออกไปนะครับท่านผู้ชมฮะ
ทีแรกอาจจะมีผลบังคับใช้ 15 พฤศจิกาที่จะ
ถูกต้อง
ตอนนี้เลื่อน
ที่ท่านผู้ชมด่ากันของเงินนั่นแหละ
ค่ะเลื่อนออกไปก่อนเพราะว่ากำลังไปหาวิธีอยู่ค่ะว่าจะให้ประชาชนยืนยันตัวตนอย่างไรที่จะไม่มีผลกระทบอ่ะเพราะถ้าเกิดว่าต้องผ่านบัตรเดบิตบัตร ATM หรือบัตรเครดิตก็แปลว่าเราต้องทำบัตรนั้น
ถูกต้อง
มีค่าใช้จ่าย
วิธีนี้ในการที่ยืนยันตัวตนเนี่ยเพื่อป้องกันการฟอกเงินถูกไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ
มิจฉาชีพหรือขบวนการ ผิดกฎหมายอาจจะเอาเงินสดไปใส่ในบัญชีใครอย่างไรก็ไม่รู้ที่มาที่ไปปปงก็ต้องการจะคุมตรงนั้นแต่มันกระทบประชาชนก็เลื่อนไปก่อน
ค่ะ
แบงก์ชาติบอกตอนนี้ปปงกับแบงก์ชาติจะไปหาวิธี ซึ่งท่านผู้ชมถามผมมาเราก็ถามให้บัตรประชาชนได้ไหมคือบัตรประชาชนปรากฏว่าคำตอบก็คือเครื่องมันไม่รองรับ
โอ้ย
ใช่
ตีเลย
ก็คือมันอาจจะเป็นเรื่องของธนาคารที่จะต้องมาเปลี่ยนเครื่องให้มันรองรับบัตร
แม่มาแล้วตีแน่โดนตีแน่
ทำไมลูกจะติดพุ่มอ่ะไปเอาตังกับย่ามาติดพุ่มเร็วๆไปเอาตังกับย่ามาติดพุ่ม
ประชาชนนะคะ ใช่ภาคีประชาชน ถ้าต้นทุนพลังงานเพิ่มที่ส่งผ่านมาไม่ทั้งหมดจะต้องอ้อมสู่ประชาชน
ไปเอาตังกับย่ามาติดพุ่มป๊าป๊าติดยังเนี่ยจับพุ่มเออ อ๋อ อนุโมทนาบุญเหรอลูก
ค่ะ
ก็ต้องไปหาวิธี
เออ
ใช้วิธี
เออ
พังหมดแล้ว
พังค่ะลูก
แล้วนั่นน่ะขาเป็ดนะ
ค่ะคุณพวกหมวดไลฟ์สไตล์อะค่ะแฟชั่นเสื้อผ้ากระเป๋าเครื่องสำอาง
พัง แม่บอกแล้วว่าพัง